ดอก เราไม่ได้มา อ่าแถลงการเฉยๆนะครับแถลงการอีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้มาแถลงการเฉยๆเราจะมาสอนด้วย
ใช่ครับ
เราจะมาสอนทุกคนเต้นเพลงนี่นอยนะนะฮะ
So today that we come up here, we're gonna train you guys like to dance to our songs.
Yeah ดีจังเลยว่ะ
Are you start? Are you ready?
Are you ready?
We are ready. Yeah. Yeah.
มา
เราจะมาสอนกันเต้นนะครับทุกคน นักเรียนพร้อมไหมคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ส่งคำว่าพร้อมมาได้เลยไม่แปล
พร้อม
แปล
If you guys if you guys are ready, please uh type on the comment ready.
อ่า
Type it, type it.
แต่ถ้ายังไม่พร้อมนะครับผม ก็ ก็ดูกัน ดูกันต่อไป แปลสิ
If โอ้ฮะเอาจริงเหรอเนี่ย
ไม่เคยไม่ไป
โอ้สาธุ
สอนเลย
พร้อมเห็นไหม
เอาเลยมา
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
โอ้ยชาว TikTok พร้อมกว่าชาว ไอ จีอีกนะชาว
อ่าพิมพ์พร้อมมาก่อนนะพวกเราถึงจะ
ไอจี สู้กันไหมครับ ทุกคนรอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะ
อ่ามีคนพิมพ์ ready ด้วย เดี๋ยวรอให้มาเยอะๆกว่านี้นะครับ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ready ready
คือแปลคือฉัดสามารถแปลได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
ได้แต่ต้องค่อยๆแปล อาจจะไม่แบบ fluently
คือพี่เป็นคนชอบกินไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาก ช่วยบอกเขาหน่อยสิว่า
อ่า
ไก่เผ็ดไก่ผัด
mango mango อ่ะมะม่วงอะไรไม่รู้อ่ะเราเล่น
ไก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ภาษาอังกฤษ
โอ้ ไม่รู้อ่ะเอาจริง
อะไรเนี่ย
ไอไก่ผัดเป็นมะม่วงมันคืออะไรอ่ะ
ขนาดพี่เกดยังตอบได้เลย
เหรอ
กล้วย กล้วยภาษาอังกฤษ บานาน่า อินทผลัม
อืมโอเค มันใกล้เคียงกันมากเลย คนละเลเวลเลย เนี่ยคนรอเยอะมากแล้ว
โอเคมา
โอเค we are ready as well. Now we gonna dance.
โอเค the first
ฮะ first
ไม่ใช่
อ๋อนะ
อันดับแรก
อ๋อโอเค
อ่า เดี๋ยวเราเป็นฝั่งไทยนะ อันนี้เป็นฝั่งอังกฤษ
โอเค
เกท่าแรกนะครับผม เราก็จะมา ตบหน้าอก
For the first step,
ตบหน้าอกตัวเองครับผม
uh slap on your
chest
chest, right? Yeah.
left chest
Okay okay
อ่า
All three times.
I'm sorry ก็
And then I'm sorry ก็
งอ
no.
คนไม่เป็น อ่า เหมือนเป็นการวาดภาพนะครับผม เอานิ้วก้อยนะครับทำเป็นแบบนี้นะครับผม
Like this is your pen
yeah
and you you have to draw it like a circle.
And do it a return. Tip.
อ่ะอ่า
You guys can do it, right?
yeah
โอเค ง่ายนิดเดียวใช่ไหมทุกคน
ใช่
Yeah, it's very easy.
สบายมาก
ดูอีกทีหนึงนะหนึ่งสองสาม I'm sorry ก็ ไม่เป็น ยกใครไม่เคยเก่ง Did you get it? Did you guys get it?
เดี๋ยวเราทวนอีกรอบ
I'm sorry ก็ ไม่เป็น รู้ใครก็ไม่ค่อยเก่ง
เย้อันนี้ please make a heart together
Let's do dance challenge with Cole and Jack.
เขาบอกว่าให้ตบที่หัวใจอีกครั้งเหรอ
อ๋อเขาอาจจะแคปเหรอ เขาอยากแคป
Sorry ก็ง้อคนไม่
ไม่
เป็น ง้อใครก็ไม่ค่อยเก่ง
เดี๋ยวว่าเราจะมาทำคอนเทนต์ เราจะมาไลฟ์สอนหนึ่งท่าต่อหนึ่งวัน
เรา
หนึ่งประโยค
เราจะได้มีอะไร
ใช่ เราจะได้มีอะไรมาคุยกับทุกคนไง
แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันนะ
ไม่เป็นไร เราก็ไลฟ์แยกไง
อ๋อหมายถึงแบบอยู่คนละที่ใช่ไหม
อืมงั้นเราก็ไลฟ์
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วเนาะ
เนอะ I don't get so sorry. That is hard is hard. No, I don't think it's hard. You just need to slap on your chest like three times. One, two, three, and do a circle and you turn it.
เออ
Yeah, and take it back like at the beginning.
โอเค I'm sorry ก็ง้อคนไม่เป็น
And that
ง้อใครก็ไม่ค่อยเก่ง
thing.
ไปต่อไปเลยนะ ต่อจะเป็นการทำหัวใจขึ้นมา
Okay.
ดึงหัวใจขึ้นมา
Make a half of a heart
ปึ๊บ ปึ๊บ
and then another half
อ่า
and then that I don't know how to call it.
แต่ว่าพี่อยากจะรู้ว่าเวลาคนดูอ่ะ คนที่เขาดูไลฟ์เราอะเขาดูอย่างนี้ไหมเนี่ยเขาดูอย่างนี้
อืม
เขาก็ ปึ๊บ
ก็ให้เขาวางสิ
แล้วอีกข้างหนึ่งเขาจะทำยังไง
เขาวาง
อ๋อวาง
เขาวางไง
วางอยู่ แปลสิ
แปลทำไมดีกว่า
<laughs> มาต่อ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 เราไม่ได้จบสักทีนะ
เนาะ
อ๋อ
ได้ค่ะคุณครู
พี่เกดบอกว่า
อัดและค่อยไปซ้อม
ถ้า ถ้าเต้นไม่ได้กันก็ไม่ต้องเต้น
ฉันชอบฉากคุณหัวใจมากจะร้องไห้ขอบคุณมากครับ
เราเล่นเราเล่น พี่เกดบอกว่ารีบๆสอน <laughs> รีบสอนอย่ามัวแต่ลีลา
โอเคครับ ผมจะสอนท่อนที่สอง
ไม่จบ
มันคือ
จบพรุ่งนี้
Did you guys get it?
นี่จะสอนก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่า
ที่เราที่เรามาสอนเขาหรือว่าเรามาทะเลาะกับเขา
เหมือนเรามาฝึกภาษาเราเนี่ย
โอเคมาตั้งแต่แรกเนาะจนจบเลยนะ
โอเค We gonna start at the beginning. I'm sorry ง้อคุณไม่เป็น ง้อใครก็ไม่เคยเก่งอะครับ รักจึงหยอกเล่น นิ่งนองนิ่งนองแต่ว่ารักก็ลีอยู่ เพราะเธอคือเนื้อคู่จะง้อเธอให้ดูหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
Easy Easy It's easy.
Is that hard? Is that that hard for you?
ขออีกทีแบบช้า
Hmm? Is that hard for you? Is if if it's not that hard, you guys need to do a dance
ๆเขาบอก
ง่ายๆนิด เดียว
challenge in the TikTok.
เขาบอกว่าให้บอกด้วยว่าซ้ายหรือขวา
อ่า
อืมช้าๆอีกรอบหนึ่ง
บอกได้ไหม บอกซ้ายขวาได้ไหมครับ ทุกอย่างเริ่มจากขวา
ขวา
ซะส่วนใหญ่ครับ มือตบนี้ก็เป็นมือขวานะ
left
I'm sorry
ขวาคืออะไร
อ๋อ left
ง้อคน
<laughs> เออเราสลับกันนะดีแล้วคนไทยอยู่ตรงนี้ดีแล้ว
ไม่เป็น ง้อใครก็ไม่ค่อยเก่ง รัก เดี๋ยวอันนี้ก็ยังขวานะครับ นิ่งนองนิ่งนอง ลียู
อันนี้เป็น left อ่ะเป็น
ของผมจะเป็นขวาจะสลับกันจะสลับกันเป็น feel แบบ
เออใช่สลับกันแบบเหมือนเหมือนท้อกันเหมือนคุยกัน
อ่าครับ แบบกระซิบอะ
อ่า
ว่าไงนะ พี่กรณ์ว่าไงนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่กรณ์ว่าไงนะ
อ่า
Is it hard for you guys to dance? Say hi Indonesia fans. Hello hello guys. Hello everyone.
Hi อินโดนีเซีย เฮ้ยอินโดนีเซีย
ทำหนึ่งสอง
อ๋อนั่นฟิลิปปินส์
มันยังไง
เอาหนึ่งสองหนึ่งสองเอาหนึ่งสองง่ายๆมันคืออย่างนี้
ช้า
อ๋อเรายังเต้นไม่เหมือนกันเลยเจ้าของเพลง
<laughs>
นี่นะครับหนึ่งแล้วก็สองนี่
เออ หนึ่ง สอง
นี่หนึ่ง สองและสามอ่ะ ผมอยากให้ทุกคน
เป็น
create ได้เลย
ใช่ฟรีสไตล์ได้เลย
อยากทำยังไง
คุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้
โอเคไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
หรือว่าคุณจะเป็น แบบนี้ก็ได้
อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
หรือว่าคุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้
หรือจะเป็นอย่างนี้
ตามสไตล์ของคุณเลยหรือว่าคุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
ลูกเสือ
หรือว่าคุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อ่าความแมวน้อย
หรือว่าคุณจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
อย่างเงี้ยไม่เห็นมีคนทำเลยอ่ะ
แบบนี้ก็ได้ ตามสไตล์ได้เลยอ้าว
อุ้ย โอเคครับ TikTok ตอนนี้ก็ได้
ๆอุ้ยร้อนดิ ทำไมอ่ะ
ปลิวเรียบร้อย
แบตหมดไปแล้วนะครับ
แบตหมดหรอ
อ๋อไม่ใช่แบตหมด
แบตของเราหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปลิวอีกแล้วเหรอตอนนี้ทำอะไรก็ปลิวไปหมดเลย
ไม่ทันได้ลาเลย
บอกไงนี่
ไม่ได้ปลิวนะไม่ได้ปลิว
ก็ ตอนนี้มีใครที่หนีมาจากทาง TikTok ไหมครับ กำลังจะบอกว่าที่เราไลฟ์ TikTok อยู่ตอนแรกเมื่อกี้คือ แบตหมด
ไม่เป็นไรเราไลฟ์นี้ต่อก็ได้ เพราะว่าคนดูในนี้ค่อนข้างแออัดและเริ่มรำคาญแล้วเพราะว่าสอนไม่จบสักที
น่ารักพี่โซขอบคุณมากครับ The dance step is easy, but the problem is me. I can't dance.
โอ้
Everyone can dance.
yes
Yes.
ใช่ทุก คนเต้นได้นะครับ
Even me. Even me.
ยกเว้นพวกผมทุกคนเต้นได้ยกเว้นพวกผม
นะ You need to train. สอนเต้นหน่อยได้เลยครับพี่โซ พี่โซต้องมาเต้นด้วยแล้วนะ ผมจะสอนพี่โซเอง งอนะพี่โซงอนะ
เดี๋ยวเรามาเต้นทั้งเพลงเลยดีกว่ามา
พี่โซต้องเต้นทั้งเพลงแล้ว ต้องขึ้นโชว์ด้วยแล้ว
เอาไหม เดี๋ยวเรา
ให้พี่โซเป็นแดนเซอร์
เดี๋ยวเราไงชวนพี่โซเต้นอยู่แล้วเดี๋ยวเจอพี่โซอีกทีก็จับเต้นเลย
พี่โซเป็นแดนเซอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ อืม Come to Philippines ค่ะ I hope so. I wanna go to Philippines.
อยาก อยากแต่แบบเวอร์สามช่าแล้วทำไง
อ๋อเวอร์สามชาติต้องให้พี่โอ๊ตสอนนะครับ
เอ็ม วี Official ยังไม่มีเลยครับตอนนี้แต่เอาเวอร์สามช่า <laughs> รอเล่นนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเพลงนะครับผม
Are you
ดันขึ้นมา มีแน่นอน ทุกเวอร์ชันเลย
เจอกันเลย
ใช่
มีเวอร์ชันพี่โอ๊ตเต้นด้วย
ใช่
มีคนถามว่า คุณมีความคิดที่จะทำสีผมดำกลับไหม
ตามจริงอันนี้ดีมากเลยนะ แบบ
สีเหมือน สีเหมือนสวยป่ะครับ สีเหมือนสวยในเรื่องป่ะ
ใช่
สมัครเป็นแดนเซอร์ได้ไหม ได้ครับ
ได้ครับ
มาเต้นกันเลย
เรียนเชิญอย่างเต็มใจ
แต่ว่าอย่าเต้นแรงกว่าผมนะ
เดี๋ยวเราซ้อมอีกทีแล้วก็เต้นเพลงเต็มหรือว่าเต้นเพลงเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะมาเต้นเพลงเต็มพร้อมกันทุกคนดีกว่า
โอเคเพลงเต็มเลยนะ
เต้นให้ทุกคนดู ให้ทุกคนแคปไป เพื่อที่จะแบบ
อ่า
เอาไปฝึกซ้อม
เดี๋ยวเรารอเพลงจากทีมงานคุณภาพสักครู่นะครับผม
ใช่
ไอ้อะ
มีแล้วใน stream
stream streaming
เดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับ
อันนี้เปิดจากอะไร Spotify
หรือว่าเราจะเอาทั้งเพลงเลย
ไม่มี
จบ ไหม
จูก็มี เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน You guys now cause I'm gonna uh open the songs our songs and then we're gonna dance.
นี่
ธอให้ไปไม่ ทำไรอยู่งับเขาคิดถึงเขาอยากกอดเธอก็ถามมาด้วยคำถามวัดใจ
เอาจากเพลง
คบกันวันที่เท่าไรเธอจำมันได้
จริงเรามีท่าเต้นทั้งเพลงนะ
ไหม
เรามีเวอร์ชัน dance
เล่นแต่เกมออนไลน์ไม่เคยสนใจไม่ค่อยจะเอาใจใส่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะไม่งอนได้อย่างไร
performance ไงล่ะ ไงล่ะ
ทำอะไรตัวฉันก็ผิดอยู่อย่างนี้ต่อให้ดีเท่าไรเธอก็ไม่สนใจ แค่ฉันมองตาก็ไม่พอใจ แล้วฉันต้องทำแบบไหน Sorry ก็น้องคนไม่เป็นน้องใครก็ไม่ค่อยเก่งเพราะรักจึงยกเล่นนิ่งนองนิ่งนองแต่ว่ารัก only you เพราะเธอคือเนื้อคู่จะง้อเธอให้ดูหนึ่งสองหนึ่งสองสามน้อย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 โอ้เธอยังน้อย น้อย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 ไม่เอาไม่น้อย น้อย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 โอ้เธอยังน้อย น้อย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 ไม่เอาไม่น้อย ผมมีเรื่องจะมาปรึกษาผมกำลังตามหาวิธีการง้อแฟนที่เขาว่าดีลองกับเธอไปพักผ่อน
ประมาณ ประมาณ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
ทีนี้เราจะไม่เราก็จะมีเพลง ที่สามารถแบบว่า
ท่าฉันเต้นผิดไปหลายท่าเวอร์ทุกคน
เต้น
มันมันซ้อมกันได้
ใช่ครับ
มันซ้อมกันได้ พวกผมก็ยังมั่วอยู่เลยฮะ
พวกผมสองคนก็ยังเต้นไม่เหมือนกันอยู่เลย
พวกผมยังเต้นไม่เหมือนกันเลยครับใช่ไหม นี่นี่ไว้
<laughs> ก็ เต้นผิดได้ครับไม่เป็นไรแต่ว่า อย่าจำชื่อพวกผมผิดก็พอครับ
จำแค่ว่าเป็นเพลงของพวกเรา
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับนี่นอยนะนะครับผม อ่า ฝากนะครับผมใน TikTok นะครับผมช่วยกันไปปั่นอ่า TikTok Challenge ด้วยนะครับผม นี่
You guys can do a dance challenge our our song in TikTok. If you can dance, do it. I will go comment you guys.
แล้วเราจะมีแจกของรางวัลด้วยสำหรับใครที่ เต้นได้ถูกใจและเต้นได้ดีที่สุด
ถ้าเต้นดีกว่าพวกผมอะน่าจะทุกคนนะ
จะพี่ชีวินจะมีรางวัลให้นะครับผม
อ่า
อ่า
อย่าลืมนะครับเข้ามาเต้นด้วยกันเยอะๆ
แฮชแท็ก นี่นอยนะ challenge
นี่หน่อยนะ challenge
นี่นอยนะเป็นภาษาไทย
challenge ภาษาอังกฤษ ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันในแฮชแท็ก Please do a fan meeting and perform this. I hope so. I wanna do it so much. ยังไงอีก ครับ อุ้ยแจกอะไรอะครับ
อ่า
แจกอะไรก็ต้องไปดูอีกที
ใช่
แต่คิดว่าทุกคนก็คงจะชอบ
โดนลิขสิทธิ์
อุ้ย สวยแล้วไง ลิขสิทธิ์
อะไรเมื่อกี้พี่เกดพูดอะไรมา
อ่าอาจจะได้ดู stage something ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ก็เร็วๆนี้นะครับ อาจจะได้ดูนะครับผม พวกเรา on stage กันแบบไลฟ์นะครับผม live live เลยโชว์ performance นะครับ ทั้งร้องทั้งเต้นนะครับผม ที่ไหนไม่รู้
แต่เร็วๆนี้ แค่แจกรอยยิ้มก็ดีใจแล้วครับ ขอนั่งยิ้มไม่เฉยแล้วกันได้ไหมผมเหนื่อยแล้ว เราเล่น
โอเค งั้น
Hi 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 to people around the world even Argentina China Myanmar Indonesia
บราซิล
Brazil Mexico
เม็กซิโก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ
so much in here.
ซ้อมมาด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเรานะครับจะมี on stage เร็วๆนี้นะครับผม ถ้านะ พวกเราไปงานแล้วเห็นใครเต้นไม่ได้นะครับผม พวกเราน้อยแน่ๆ
น้อยแน่ แล้วก็อย่าลืมง้อด้วยนะ ง้อยังไง
พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เจออ่าอ่า Playboy ได้นะครับผมนะ ที่งาน Component ที่ The Mall บางกะปินะครับผมก็เต้นเพลงนี้กันเลยนะ เดี๋ยวมีแน่นอนฝึกเต้นไว้นะครับผม เรายังไม่ได้สอนเขาเต้นเลยเนาะ
ถอดไปแล้ว
ไม่หมายถึงแบบว่าคลิปที่เป็นแบบคลิปแบบสอนเต้นช้าๆ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำครับผม
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบเต้นช้าๆเป็นแบบ tutorial สอนเต้นเพลงนี้ให้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะง่ายกว่านี้ขึ้นเยอะแล้วก็อยากให้ทุกคนไปฝึกกันจริงๆ เรามาเต้นด้วยกันนะ
แต่ภาษาอังกฤษสิ
So we gonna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  post our dance tutorial in the TikTok. I hope you guys go and watch it and do a dance challenge with us
เร็วๆนี้
soon as possible. We gonna go now นะ
บ๊ายบายครับ เจอกันครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ
I hope the first fan meet be in Indonesia will be in Bali.
น้องกรณ์น้องกรณ์อ้อนไปงานหน่อยนะครับ
I hope so.
ก็มากันได้เลยนะครับผมรับรองว่าจะได้เจออ่าพวกเรานะครับผมนะ แน่นอนนะครับผม เจอกันนะครับ คืนนี้ก็รีบๆนอนนะครับผม
มันสนุกมากสวยมาก
เจอกันครับ
Good morning from here, Brazil. Is it good morning?
I'm gonna say good night. บ๊ายบายนะครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลืมอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เต้นกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูแล้วก็ฝึกเต้นกันด้วยนะ บ๊ายบาย ขอลาไปก่อน